รู้และเข้าใจการกินเจอย่างถูกต้อง ตั้งแต่โบราณนับเป็นพันๆปี จวบจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าโลกจะผันแปรไปในทิศทางใดก็ตาม คนจำนวนหลายพันหลายหมื่นครอบครัวที่ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการรับประทานแต่อาหารเจ สืบทอดจากบรรพบุรุษก็ยังคงมีอยู่ให้พบเห็นได้ในทุกวันนี้ บรรพชนในแต่ละครัวเรือนได้ถ่ายทอดหลักของการกินเจที่ถูกต้อง และศิลปะในการปรุงไว้ให้แก่ลูกหลานตน จากคนรุ่นหนึ่งสู่คนอีกรุ่นหนึ่งอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า อาหารเจเป็นอาหารที่มันจืดชืดไม่อร่อย เป็นความเข้าใจที่ผิด อาจเป็นเพราะไม่มีโอกาสลิ้มรสอาหารเจที่แท้จริงก็เป็นได้ อาหารเจมีรสชาติอร่อยต่างไปจากอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสัตว์ ที่สำคัญอาหารเจไม่มีกลิ่นเหม็นคาวใดๆเลย อาหารเจบางอย่างคนทั่วไปที่รับประทานแต่อาหารเนื้อจะไม่มีโอกาสรู้จักหรือได้ลิ้มรสเลยในชีวิต เนื่องด้วยอาหารเหล่านี้เป็นที่รู้จักและทำรับประทานเฉพาะในบรรดาคนที่กินเจเท่านั้น บางคนกล่าวว่าหากรับประทานแต่อาหารเจเป็นโรคขาดอาหาร แต่ทางการแพทย์พบว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่กินอาหารเนื้อหรือคนที่กินเจ ก็เป็นโรคขาดอาหารได้เท่ากัน สาเหตุที่สำคัญของโรคขาดอาหารในคนทั้งสองกลุ่ม ก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกหลัก บริโภคอาหารไม่ครบห้าหมู่ ได้แก่คาร์โบไฮเดรต แป้งและน้ำตาล โปรตีน ไขมัน วิตามินและเกลือแร่ เป็นเหตุให้ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ไม่ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการ จึงสรุปได้ว่าโรคขาดสารอาหาร และทุพโภชนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกินเนื้อหรือกินเจ แต่ขึ้นอยู่กับนิสัยกินตามใจตัว และความอร่อยลิ้นของตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงคุณประโยชน์ที่จะได้รับจากการรับประทานอาหาร ในความเป็นจริงแล้วคนที่กินเจอย่างมีหลักจะรู้สึกว่าตนเองได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่า มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายครบถ้วน บริบูรณ์ มากกว่าคนที่บริโภคอาหารเนื้อเสียอีก ผู้ที่ทดลองรับประทานอาหารเจได้ระยะหนึ่ง ถึงกับกล่าวว่าการกินอาหารเจ ทำให้เขามีโอกาสได้กินพืชผักที่มีคุณประโยชน์มากมายหลายชนิด ซึ่งในระหว่างที่เขารับประทานอาหารเนื้อไม่เคยใส่ใจเลย คนกินเจรู้จักวิธีดัดแปลงแปรรูปธัญพืชในธรรมชาติให้ได้มาซึ่งโปรตีน เราจะพบเห็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเมล็ดถั่วเหลืองมากมายหลายชนิด เช่นน้ำเต้าหู้ เต้าหู้ขาว เต้าหู้เหลือง เต้าเจี้ยว ซีอิ๊ว ฟองเต้าหู้ และอื่นๆ ผลิตภัณฑ์แปรรูปเหล่านี้ล้วนเป็นแหล่งโปรตีนอันอุดมและมีคุณค่าสูงยิ่ง ทุกวันนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ นิยมบริโภคแต่เนื้อสัตว์กันมาก ได้ละเลยอาหารผัก ซึ่งมีคุณประโยชน์สูงไปอย่างน่าเสียดาย มีนิสัยเลือกรับประทานเฉพาะเนื้อมาก เอาผักทิ้งไปไม่ยอมบริโภค นี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญของโรคขาดอาหาร ร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน จะพบว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ทานผักน้อย หรือไม่ทานผักเลย มักป่วยเป็นโรคต่างๆ เช่น โรคขาดอาหาร ขาดวิตามิน โรคกระเพาะ โรคเกี่ยวกับลำไส้ และทางเดินอาหาร สุขภาพไม่แข็งแรง เสื่องซึม ไม่เฉลียวฉลาด ขาดปฏิภาณไหวพริบ สติปัญญาต่ำ พัฒนาการทางร่างกายและจิตใจไม่สมบูรณ์ ประจักษ์พยานที่สำคัญได้แก่ บรรดาครอบครัวผู้ที่กินเจสืบต่อกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษลงมาหลายชั่วคนก็ยังมีให้เราพบเห็นอยู่จนทุกวันนี้ จากคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า สืบต่อเนื่องกันหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องดีงาม และล้ำค่าก็ยังคงอยู่เป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลง ทุกๆคน ทุกๆครอบครัว ล้วนมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยร้ายแรงเบียดเบียน สามารถปฏิบัติภารกิจการงานได้ดี แม้แต่เด็กทารกที่เกิดจากมารดาซึ่งกินเจอย่างถูกต้อง ก็ไม่พบว่าเด็กขาดสารอาหารแต่อย่างใด ตรงกันข้าม เด็กๆทุกคนล้วนมีร่างกายแข็งแรง สุขภาพอนามัยดีไม่เป็นโรคติดต่อใดๆได้ง่าย มีภูมิต้านทานสูง จิตใจเบิกบานร่าเริงสดใส เฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบ สติปัญญาดี ดังนั้นจะมีฐานะดีร่ำรวยมหาศาล แต่ไม่รู้จักหลักในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องครบถ้วน ก็เป็นโรคขาดอาหารได้พอๆกับคนยากจน อดอยากที่ไม่มีอาหารบริโภค ไม่ว่าท่านจะกินเนื้อหรือกินเจ หากไม่รู้จักการกินที่ถูกต้อง ก็มีสิทธิ์เป็นโรคขาดอาหารได้เท่ากัน ทรัพย์สินเงินทองซื้อสุขภาพไม่ได้ สุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับการรู้จักปฏิบัติของท่านเอง แม้ในปัจจุบันจะเป็นโลกของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีล้ำยุค แต่การค้นพบความเร้นลับต่างๆในธรรมชาติ ได้กลับกลายเป็นข้อพิสูจน์ยืนยันให้แก่หลักเกณฑ์ของการกินเจ ที่มีมานับเป็นพันๆ ได้อย่างเหมาะสม ฉะนั้นเราควรหันมาศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า คนกินเจเขามีหลักปฏิบัติอันสืบทอดกันมาแต่โบราณอย่างไรกัน